อืม
พริกมะมีพริกด้วยต้องมีพริก
อร่อยมาก
อืมอร่อย
ตัวแม่
กินกับพริกคือที่สุดเลยค่ะ อร่อยอ่ะ
อืม
เด็ดพริก
เอาพริกปักปักเข้ามาทำไมอ่ะ
มันจะได้แบบเผ็ดเปรี้ยวไง
อื
โห
ม โอ้
อุ้ย
ย
ถ้าบอกว่ากุนเชียงคือชิ้นใหญ่ๆจริงนะ
แผ่นใหญ่มาก
อืม
อืมกรอบมากสวัสดีค่ะและนี่คือรายการ
อิ่มออนไลน์
อิ่มออนไล น์ วันนี้นะคะเป็นเทปที่ Exclusive มากๆเพราะว่าเรามา X กับ อีสมารุอวยอันนั้นตัวกับคุณผู้ชมหน่อย
มาดูอว ย เออเอแคร์นะคะ
เอาดีๆ
สวัสดีค่ะพี่ๆฝากตัวด้วยนะคะพี่ๆแกแนะนำตัวหน่อยเผื่อแบบคนเช่าทางเข้ามาดู
สวัสดีค่ะเอแคลร์นะคะเอแคลร์จากเพจจือปากค่ะเพจบันเทิงความงามอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
อื
ฝากนะคะรายการ
ม
home tour ค่ะ
อยากจะมีซีระดับหนึ่งเฉียงใต้
วันนี้เอาพี่เอิงมาทั้งทีอาหารมันต้องจัดใหญ่จัดเต็มก็เลย
อืมซึ่งก็คือเมนูอะไร
หม่ำเคยกินไหม
คือ
คือสมัยก่อนเคยคบกับเด็กอีสานจังหวัดหนึ่งเคยถามชีว่าทำอะไรอยู่เธอชีบอกว่ากินหม่ำนี่บอกว่ากินอะไรล่ะกินหม่ำเราเป็นคนภาคกลางเราเข้าใจว่าหม่ำหม่ำ
อืม มัมมัมมัม
เออเวลาแบบเด็กๆลูกอะแบบหม่ำหม่ำหม่ำอ๋อคือหม่ำมันคือเป็นอาหารอย่างหนึ่งของทางภาคอีสานซึ่งเอาร้านที่ดังที่สุดในภาคอีสานคืออยู่ที่ขอนแก่นร้านนี้เลยพี่เอิร์ธภูมิสุขเมืองพลค่ะนี่ร้านนี้เลยค่ะทุกคนค่ะนี่เป็นร้านที่โด่งดังมากๆนะคะเรามีหลายเมนูมากๆทั้งหม่ำหมูหม่ำเนื้อนะคะไส้กรอกอีสานสูตรเด็ดของเขาเลยนี่ของภูมิสุขเช่นกันแพคเกจจิ้งหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะนี่นี่อันนี้น่ากินมากเขาเรียกว่าปังเวียดนะคะคือ
อืม อืม ไส้กรอกอีสาน อืม ใช่ปังเวียดนาม
สมัยก่อนอ่ะเคยมีโอกาสไปบ้านน้องโยชิทางภาคอีสานแล้วมีร้านแบบนี้เยอะมากก็รู้ว่าเขากำลังฮิตกันมากในภาคอีสานนะคะเป็นขนมปังเวียดนามแหละที่จะมีไส้มีอะไรสอดไส้มาด้วยเดี๋ยวเราจะมากินกัน
เออ อืม เขาต้องฮีซีพลานภูมิสุข
ภูมิสุขเมืองพล
เขาดังมากเขาอยู่มาสามสิบปีแล้วไอ้แคร์
รู้ได้ไงอ่ะ
ฉันเคยเห็นฉันเคยไปขอนแก่นฉันไปตะลุยกินขอนแก่นมากับยายมิกไง
เอาหรอ
เออฉันเห็นอ๋อเออว่าร้านนี้
ใช่คือจะบอกว่าร้านภูมิสุขก็เป็นร้านของฝากชื่อดังของขอนแก่นเดี๋ยวเรามากินกันนะคะกับเมนูที่มีชื่อว่าหม่ำอินเตอร์ค่ะ
อืม หม่ำอินเตอร์
อย่าพยายามจะจะมีส่วนร่วมเอาซ
อ่ะเออ อ่ะ เออี
นโกโก้
อ่ะมามา
กับเมนูที่มีที่ว่าหม่ำอินเตอร์ อันนี้ก็หาซีนเอาซีนเงียบ
อ่ะเรียกพูดพร้อมกันหม่ำอินเตอ
หม่ำอินเตอร์
ร์อื
จะมีซีนพูดเหมือนกัน
มสายฝอหม่ำอินเตอร์
มาเดี๋ยวเราเริ่มจากการพี่เอิร์กจะทอดหม่ำหมูหรือว่าหม่ำเนื้อก่อน
หม่ำเนื้อก่อนดีกว่าเนื้อเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันเป็น target เรา
ถูกต้อง
พี่แคร์มันจะมีซองแพ็กเกจแบบนี้สามชิ้นกับแบบหนึ่งชิ้น
ค่ะ นี่ไงแบบหนึ่งชิ้น
ถ้าคนอยากกินแบบน้อยๆก็ซื้อแบบนี้อุ้ยน่ากินมากอุ้ยหอมมา
นี่นะคะ นี่ ไหนไหนไหน หอมมาก
กน่ากินปะ
อุ้ยน่ากินมากพี่เอิร์ก
เขาสูตรแล้วหอมมากกลิ่นคือดีมาก
ระเบิดไหมเนี่ย
ไม่ระเบิดแน่นอน
นี่มันเต็มหน้าเลย
<laughs>
อาหารบางอย่างมันอันตรายนะ
เออ
โอ้ยกลิ่นหอมมาก ชีชัยกรรมวิธีการทำดีมากเขาบอกว่าร้านนี้นะคะร้านของภูมิสุขเมืองพลเนี่ย
อ่ะ
เออ
เขาใช้เนื้อเป็นเนื้อสดวันต่อวันจะไม่มีการค้างสต็อก
ใช่
เขาถึงโด่งดังได้มาเป็นสามสิบปีไงเขาควบคุมคุณภาพจริงๆภูมิสุขเนี่ยเขาเริ่มมาจากร้านเล็กๆนะเขาพัฒนาคิดค้นสูตรปรับปรุงคิดค้นแก้ไขปรับปรุงคิดค้นจนได้สูตรที่มันอร่อยแล้วก็หลายๆคนที่มีโอกาสได้ชิมเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยอร่อย
ร้านข้าวแกงข้างทางข้างทาง
เอาหรอ
เวลาข้าวแกงข้างทางมาก่อน
เออแล้วทำไมอ่ะ
เออได้ฉันบอกแกหรือแกจะบอกฉัน
ตอนนี้แกบอกฉันอยู่ค่ะทำไมคะ
<laughs> คือฉันไปหาข้อมูลมาที่แกบอกว่าร้านเขาเล็กมากอ่ะคือเล็กจริงเป็นร้านข้าวแกงข้างทางเขาแบบอยากหาหม่ำร้านที่ทำหม่ำอร่อยอร่อยใช่ไหมแม็กแล้ว
เออ
ใช่
ก็หาไปเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนทำเองแกะสูตรเองเลยจนลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาติดใจซื้อแล้วบอกต่อบอกต่อบอกต่อจนเขาเลยทำเป็นเมนูหลักของเขาเลย signature
อ๋อก็คือหม่ำอินเตอร์ตัวนี้นั่นเอง
ใช่
อยากให้กลิ่นแบบส่งไปได้มากๆทุกคนจะบอกว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากมากสุดๆเลยอ่ะ
คือจะบอกวิธีทำมันง่ายมากเลยนะถ้าเกิดคนทำอาหารเป็นอยู่แล้วจะรู้ว่าการทำอะไรแบบนี้มันง่ายเพราะว่าเขาทำมาสำเร็จแล้วคือวัตถุดิบเขาดีอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แล้วเขาส่งมาแบบสุญญากาศถนอมอาหารได้ดีที่สุด
สามถึงหกเดือน
ใช่เขาจะเขียนอะไรเนี่ยควรบริโภคก่อนวันไหนวันไหนอะไรอย่างงี้
แกหอมมากไปเล่น
หอมมากจริง
อยู่ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆเวลามันเหลืองแล้วอ่ะหอมมากเคยกินหม่ำมาก่อนไหม
ไม่เคยเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวแกบอกฉันว่าหม่ำฉันยังไม่รู้เลยว่าหม่ำคืออะไรฉันนึกว่าหม่ำเท่งโหน่ง แต่บอกผู้สุขเมืองพลเนี่ยตอนที่เขามาทำหม่ำอินเตอร์เนี่ยเขาทำโรงงานเป็นระบบปิด
เออ ฮะก็แปลว่าต้องได้มาตรฐานแล้วสิ
สุดๆเขาได้รางวัลโอท็อปห้าดาว
ว้าวใช่เพราะว่าภูมิสุขเมืองพลเนี่ยเขาพยายามส่งเสียงของเขาเนี่ยไปออกบูธต่างๆไปประกวดต่างๆจนได้รางวัลเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมขาดังนั้นเนี่ยการันตีถูกการันเตอร์ถึงคุณภาพจริงๆหอมมาก
ใช่ ใช่ หอมจริงหอมจริง
โอ้ย ดูสิ
เออ
เราหยิบมาอันนึงแล้วก็ใช้กรรไกร
อันนี้คิดว่าทุกคนคิดว่ามันน่าจะได้ยังอ่ะ
ได้ละตัด
อันนี้คุณผู้ชมดูนะคะ โอ้
ถูกยัง
อันนี้คือได้ยังอ่ะ
มันน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้ถือว่าได้ยังคะทุกคน
ก็เนี่ยของเขาเป็นแบบเนี้ยได้ยัง
โอ้โหดูดิไม่มีมันเลยอ่ะพี่เอิร์กมีแต่เนื้อแบบว่าล้วนๆเลยค่ะทุกคนนี่ทุกคน
ใช่ไม่มีมันเลย
จุกๆมากน่าอีทมากต่อไปนะคะเราจะทอดหม่ำหมูค่ะทุกคนดูตอนนี้น้ำมันกำลังแบบน่าอีทมากเลยอ่ะ อุ้ยหม่ำหมูน่ากินมาก
สุด
เอาวัตถุดิบของหม่ำหมูมีอะไรบ้างพี่เอิร์ก
ๆเนื้อหมู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ตับหมู ห้าเปอร์เซ็นต์
อุ้ยมีตับด้วย
ข้าวสวย สองเปอร์เซ็นต์ เครื่องเทศหลากชนิด สองเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงรส หนึ่งเปอร์เซ็นต์
มันถึงได้หอมตีขึ้นมา
เออมันหอมมากอร่อยแน่เลยอ่ะ
ใช่
โอ้อยากกินอ่ะเราจะลองกินพร้อมกันไหมอยากกินเลยอ่ะ
แต่ก็หิวอยู่นะเออเอออาหารอะไรก่อน
ทำไปกินไปไหม
อืมได้ได้
ปึ้ง
หั่นบางไปปะ
เผื่อชิมเผื่ออะไร
บางอะ
เหมือนไส้กรอกเยอรมันอ่ะ
เออแกน่ากินมาก
มันฉ่ำมันดูน่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้มันฉ่ำมาก
เฮ้ยอยากกินแล้วอ่ะ
ดูสิ อืม
พริกนะมีพริกด้วยถ้ามีพริก
อร่อยมาก
อืมอร่อย
ตัวไหมแก
กินกับพริกคือที่สุดเลยค่ะ อร่อยอ่ะ
อืม
อืม
เกินคาดปะ
โอเค
อืมตอนแรกงงว่าไม่มีมันคืออะไร
เกิน
อืม
ไม่มีมันคือไม่มีมันจริงๆอืมเนื้อมันแน่นมากหอมพริกไทยหอมกระเทียมปะ
อืมเหมือนกินสเต็กเนื้อ อืมไม่เค็ม
ไม่เปรี้ยวด้วยค่ะ
ไม่เปรี้ยวด้วยค่ะแกรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นคนไม่กินเปรี้ยวอ่ะ
อ่าอันนี้รสชาติเป็นไง
แล้วมันไม่เปรี้ยวเลยอ่ะตอบโจทย์อ่ะ
โอ้
แกอร่อยจริง
อร่อยมากคนที่ไม่เคยกินนะถ้าลองกินครั้งแรกนะลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ประสบความมากจะบอกว่าถ้าเราสองคนทำแล้วมันออกมาสุกโดยที่เรากินแล้วรู้สึกว่าอร่อยแสดงว่าทุกคนสามารถทำได้นะ
อ่ะ
อืม
แค่เอามาทอดก็คือกินได้เลยอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
จะเล่าว่าเป็นสเต็กเนื้อก็ไม่ใช่แบบมันเล่าไม่ถูกว่ะ
อืม อารมณ์เหมือนไส้กรอกไส้กรอกที่มันเนื้อแน่นๆมากๆเออ
เออหรือว่าเดี๋ยวเราอ่านอ่านลองอ่าน ingredient สิเขามีอะไรบ้างในเนี้ย
เนื้อวัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ม้ามวัว
เออ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ข้าวสวยสองเปอร์เซ็นต์อืม
นั่นไง เออคือมันนัวมากทุกคนอร่อยอ่ะ
เนื้อแน่นสุดๆ อุ้ยจะสุกแล้วเนี่ยอีกทีหนึ่งพอเลย อุ้ยสียา
น่ากินมาก
แกสีดีมาก
อื ม หืมอร่อยมาก
อร่อยอ่ะแล้วถ้าฉันอยากกินอีกฉันต้องไปถึงขอนแก่นไหมเนี่ย
ไม่ต้องร้านภูมิสุขเมืองพลสั่งได้ทั่วโลกเลยจะอยู่ที่ไหนมุมไหนของโลกก็สามารถสั่งได้ Facebook Fanpage แล้วมีไลน์ด้วย
อ๋อแสดงว่าเขาเปลี่ยนจากร้านที่ประจำเมืองพลมาเป็นออนไลน์เต็มตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ออนไลน์เต็มตัวเลยเขามีขายทุกอย่างเลยในบริการของเขาอ่ะของฝากอะไรที่คุณคุ้นหูคุ้นตาเคยผ่านตาเคยกินอยู่บ่อยๆสามารถทักไปที่ไลน์ของเขาได้เลยนะคะตามนี้เลยนะคะอ่ะได้แล้วหม่ำหมู
อืม น่ากินมาก
น่ากินมาก ดูสิ เนื้อแตกๆเลยค่ะทุกคน
อืม
ระหว่างรอเรามาทอดไส้กรอกอีสานกัน
ไหนนะคุณผู้ชมดูหน่อยหน้าตาของซองนะคะจะเป็นซองแบบนี้นี่เป็นไส้กรอกอีสานนะคะสูตรเด็ดของร้านภูมิสุขนะคะทุกคนนี่
อืม เมืองพล
ไส้กรอกอีสานอะไร
อีสานใต้อะค่ะ
ไม่มี
หมูหรือเนื้อ
ไส้กรอกอีสานมีหลายอย่างเหรอ
มีหมูกับเนื้อ
เอาเหรอ
ที่เมืองมีเฉพาะที่เมืองพล
หรอมีเฉพาะร้านนี้หรอไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ใช่ นี่ไงดำๆเป็นเนื้อว้
นี่
วันนี้
าย เยอะไปดีไปดี
โอ้ย
อุ้ย
เหมือนลูกงูเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ฉันว่าต้องใช้ฝ่าเหมือนกันนะ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยพี่เอิร์กทำอะไรกันเลยขึ้นหรอ
อุ้ย ทำไงอะ
พี่เอิร์กพี่เอิร์กพี่เอิร์กทำดีๆ
เดี๋ยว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 
พี่เอิร์กทำดีๆ
มาพี่ให้อยากลองชิมอ่ะ
อ
อุ้ย
ื ม
อุ้ย
อันนี้พีคมาก
อุ้ยน่ากินสีสวยมาก
สีสวยมาก อืมดูสิ
ไม่มีมันเลย
เหมือนกินหมูทอดเลยอ่ะ
คือเนื้อมันแน่นแบบนั้นเลยแบบหมูทอดเลยนี่ว่ามันมีติ่งเปรี้ยวนิดนึงปะ
นิดเดียว
อืมนิดเดียวแกเหมือนกินสเต็กหมูเลย
อืม
โอ้ย
น่ากินมาก
มันง่ายต่อการทอดเนาะ
เมนูวันนี้ประสบความเฉยเลยอะง่ายมากเลยอะแค่นั่งนั่งทอดๆเนี่ยได้เลยอะ
แต่ยากนะ เป็นเมนูที่ไม่รู้จักแล้วเหมือนจะยากแต่ง่ายเดี๋ยวเรามาลองดูว่าไส้กรอกอีสานเขาจะเป็นยังไง
อืม
อุ้ยได้แล้วได้แล้วจริง อ่ะดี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 ไปไปไปดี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 เลยพัมกินดี
ถ่ายยัง
นี
มากไป่ ดีดีเลย
ร้อนๆค่ะร้อนๆค่ะร้อนๆลุยต่อแม่อย่าไปกลัว
ดี
ลงเนื้อต่อเลยค่ะ
ได้ค่ะไส้กรอกอีสานเนื้ออุ้ยน่ากินมาก
ไส้กรอกเนื้อที่สุดของรสชาติอีสานเนี่ยเขาบอกเลย
นี่จั่วทั้งคำจั่วทั้งคำ
ไส้กรอกอีสานลูกค้านี่
นี่เลย
โอ้โหเอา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 ไปเอาไป
อืม
เกือบตาย
มันน้อย
เออ
หมูเยอะหนักเครื่อง
จริงๆอ่ะฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกินไส้กรอกอีสานเลยเพราะว่ากินแล้วเวียนหัว
เลี่ยน
คือไอ้ไทยไม่กินสองอย่างคือไส้กรอกอีสานกับกุนเชียงเป็นไหม
อืมอืม
แต่อันเนี้ย
มันน้อยมาก
ดูสิมันน้อยมากอ่ะ
อืมอร่อยปะ
เนี่ยมันน้อยมากทุกคน
แล้วหอมมาก
อืม
เปรี้ยวนิดเดียวเปรี้ยวติ่งเหมือนกันนิดๆเลยอ่ะ
อืม แล้วหนังเขานะพี่เอิร์กหนังเป็นไงกรอบไหม
กรอบแล้วบางด้วย
อืม
อร่อย
หืม
อืม
อร่อยอ่ะ
อืมสองคนพอดีอิ่มเนาะกินกับผักแหนมอะไรไป
อร่อย อืม
อุ้ยได้แล้วพี่ค่ะ
อุ้ยได้แล้วหมดแต่เมาส์มอยกันนะคะพี่เอิร์ก
อุ้ย
โอ้ยอ๋อ
นี่ลองจุกๆเลย
วางลองอันเดียวกับเนื้อเลย
โอ้ย
อุ้ยเกือบชนกล้อง
กล้องก็ไม่ขยับหนีอะไรเลยอีดอกกล้องเหมือนไม่เห็นนี่
เออ อุ้ย
อื
เออเออ
ม
หืม
เอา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 
อีดอกเอ้ย
อร่อยมาก
คือไส้กรอกอีสานหมูอ่ะเปิดไว้ได้ดีมากพอมาเจอเนื้อ
อืม คือปิดเลยคือจบยอด
อุ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เด็ดพริก
เอาพริกปักเข้าไปทำไมอ่ะ
มันจะได้แบบเผ็ดเปรี้ยวไง
โอ้โห
หืม
อืม
หืมอร่อยมาก
เศร้าเศร้าสิว่าหลาย
อืม
ก็อยากกินไส้กรอกอีสานมายังไม่เคยเจอแบบนี้
ที่สุดร้านนี้พูดเลยเราสองคนพูดเลยว่าภูมิสุข
คือที่สุดอืม
เมืองพลคือที่สุดตอนนี้เลยอ่ะ
มันเวอร์อ่ะ
อืมอีดอกว้าวมากอ่ะ มาต่อกันที่ปังเวียดทุกคนขาเมนูนี้น่าทานสุดๆเลยห่น้าตาจะเป็นแบบนี้จะเป็นกล่องแบบพรีเมียมมากๆซื้อเป็นของขวัญได้นะลูกค้านี่น่ากินมากคุณผู้ชมขา
ใช อืม จะบอกว่าปังเวียเนี่ยเขาเป็นขนมปังที่ฮิตมากในอีสานตอนบน
ดูดีจัง เขาจะมาเป็นอย่างนี้เว้ยเป็นแพ็กเกจที่อย่างนี้เลยทุกคนขานี่เยอะมากๆมีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกัน
ใช่ อืม
กินได้ทั้งครอบครัวเลยอ่ะอ๋อเขาก็จะมีซอสมาให้ด้วย
ใช่
นี่เป็นซอสนะคะซอสพริกซอสมะเขือเทศคือหนูว่ามีโอกาสไปภาคอีสานเคยเห็นเขาขายกันเยอะมากเลยแบบเนี้ย
อืม
นะฮะอุ้ยหอมมาก หอมมาก
ปังเวียดเนี่ยมันต่างจากขนมปังอย่างอื่นยังไงพี่คะ
คือเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยคือเขาบอกว่าขนมปังเวียดเนี่ยเสน่ห์ของมันเนี่ยนะมันจะต้องเป็นขนมปังที่กรอบๆแต่พอเคี้ยวไปตัวเนื้อขนมปังมันจะมีความเหนียวเหนียวคือเขาแบบให้เคี้ยวได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยร้านภูมิสุขเมืองพลเนี่ยเขาเน้นย้ำนะว่าของเขาเนี่ยใช้แป้งข้าวเจ้าอย่างดีที่สำคัญใช้ยีสต์อย่างดีนั่นหมายความว่าเออเราน่าจะหวังผลได้แหละว่าขนมปังเขาต้องเป็นขนมปังที่อร่อยมากๆแน่ๆเลยนี่อะไร
หนานุ่มอืม อืม อืม ฉะนั้นจะไม่มีไขมันทาน ใช่ แล้วไส้ของมันก็จะเป็นกุนเชียงกับหมูยอ
อืมอันนี้ไอ้แคร์ขออนุญาตใช้ไอ้น้ำนิดนึงเพื่อช่วยให้ขนมปังมันกรอบแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ
โอ้ แล้วไอ้น้ำมันลงไปตรงไหนวะ
ขนมปังหมดเลย
อุ่นที่สามนาทีก่อนละกันสามนาทีครึ่งหุยพี่เอิร์กตอนนี้กลิ่นหอมมากอันนี้แค่ใช้เตาอบนะคือกลิ่นหอมมากๆเลยอ่ะ
คือมันต้องห่ออยู่แล้วพี่แคร์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเป็นของกินชื่อดังอีกอย่างหนึ่งของใช่นอกจากหม่ำเนื้อหม่ำหมูไส้กรอกอีสานเนื้อไส้กรอกอีสานหมูแล้วยังมีนี่ปังเวียดค่ะ
อืม ของร้านนี้เหรอ อ๋อ อืมที่เป็นตัวขายดีตัวชูโรงของ
ใช่
ตอนนี้อยากกินแล้วว่าหอมจังเลยอ่ะ
ตัวโชว์ของร้านภูมิสุขเมืองพล
อืม อุ้ยน่าอีทมาก
สดๆ
อุ้ย มาแบบฟังเสียงใกล้ๆกันนะคะ
อืม
ความพิเศษของเขาคือต้องกรอบอ่ะคือความกรอบ
แล้วก็ กรอบจริง
กรอบมากอุ้ยพี่เอิร์กใส่ซอสแล้วน่ากินมากเลยอ่ะ
น่าจะสด
อืม อุ
อุ้ย
้ย
จะบอกว่ากุนเชียงคือชิ้นใหญ่ๆจริงนะ
แผ่นใหญ่มาก
อืม
อืมกรอบมาก
กรอบมาก
กรอบมาก แกะไม่หมดเลย ขนมปังหวานมากอ่ะอร่อยอ่ะ ดูมีความจุ้ยของมัน อร่อยมากไม่ต้องไปถึงที่ร้านเลยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
สุดๆอะ
รู้สึกเป็นไงบ้าง
อร่อยแปลกใหม่ไม่เคยกิน
อืม
ของภูมิสุขเมืองพลเนี่ยอร่อยทุกอย่างทั้งหม่ำหมูหม่ำเนื้อไส้กรอกอีสานหมูไส้กรอกอีสานเนื้อปังเวียดอร่อยทุกเมนู
คุณผู้ชมไปซื้อกันได้อร่อยหมดเลย ตั้งแต่กินมายังไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยอ่ะ
แล้ว ใช่แล้วขอย้ำอีกรอบนะว่าถ้าวันนี้
อืม
ซื้อครบห้าร้อยบาทส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
แล้วอย่าลืมนะครับว่าตัวหม่ำของเขาอะมีแพคเกจจิ้งแบบชิ้นเดียว
ใช่
กับเป็นแบบสามชิ้นแบบนี้เลือกเอาอยากได้แบบเอแคชเชียร์แบบนี้นะ
อืม
แบบนี้คือจบอร่อยได้กินทั้งบ้านแน่นอน ส่วนปังเวียดก็อร่อยเหลือเกินคุ้มสั่งซื้อได้นะคะสั่งได้ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะภูมิสุขนะคะหรือว่าร้าน Official Store ในเอ่อ Shopee ใน Lazada ในเจ
อืม อืม
ดี Central ก็มีเหมือนกันครบทุกแพลตฟอร์มให้คุณสั่งซื้อเลยออนไลน์แบบเต็มตัวนี้เขาลงมาแบบเต็มตัวจริงๆนะคะอ่ะ
อืม อืม
วันนี้เป็นไงบ้างมาดูอ้วยมาอิ่มออนไลน์
อร่อย
กินไม่หยุดเลย
อร่อย อร่อย
เต็มหน้าใจเราสองคนนะคะเมื่อกี้เลยนะคะทุกคนค่ะคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เออใช่
อุ้ยหม่ำฉี่ได้ด้วยอ่ะหม่ำปวดฉี่ ช่วยด้วยค่ะหม่ำปวดฉี่ค่ะ หม่ำปวดฉี่